ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ เป็นประจำ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูด มาคุยมาวิเคราะห์ถึงเรื่องราคาหมูที่จะ เป็นไปในอนาคตนะครับ ภายในเดือนหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ราคาหมูจะเป็นอย่างไร ก็ ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ โดยเฉพาะ ราคาหมูรายย่อยอย่าง เราท่านที่กำลังเลี้ยงกันอยู่นะครับแนวโน้มราคาจะเป็นอย่างไร ซึ่งก็โดยปกตินะครับ เราก็คิดว่า หลังออกพรรษาราคามันจะกระเตื้อง นะครับเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นทุกปีทุกปีแต่คราวนี้มันอาจจะไม่เป็นนะครับ ก็ด้วย สัญญาณหลายๆอย่างนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าช่วงนี้รายย่อยก็ทยอยลดน้อยถอยลงไปเรื่อยนะครับก็ เลิกกันไปก็หลายเจ้านะครับเพราะว่าทนต่อสภาวะการขาดทุนในช่วงนี้ไม่ไหวนะครับ ก็จะอยู่ก็เฉพาะใครที่เลี้ยงมานานๆ แล้วก็มีหมูเป็นของตัวเองลูกหมูผลิตเองบ้างแล้วก็รู้จัก การลดต้นทุนบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ราคาหมูก็จะอยู่ที่ คนซื้อจะซื้ออยู่ที่ไม่เกิน60นะฮะบางเจ้าก็สูงสุดก็61 62นะครับส่วนมากก็จะต่ำกว่า60 50ต้นๆ50กลางๆ ซึ่งมันก็ต้องขาดทุนนั่นแหละครับสำหรับรายย่อยตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้วล่ะครับ โดยเฉพาะใครที่ซื้อลูกหมูมาเลี้ยงนะครับคุณ นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่ทำให้ รายย่อยอย่างพวกเรา ต้อง กล้ำกลืนอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็หลายคนก็ท้อหลายคนก็หมดกำลังใจหลายคนก็เลิกไป แต่ผมก็เคยทำคลิปออกมาแล้วล่ะครับว่าอย่าเพิ่งเลิกนะครับถ้าเราเลิกก็ แสดงว่าเราขาดทุนไปแล้วนะครับขาดทุนไปเลยนะครับ ช่วงนี้แม้ว่าราคาหมูมันจะถูกแล้วก็ควรที่จะหาวิธีลดต้นทุนนะครับ ก็เลี้ยงแบบบ้านๆเรา ไม่ว่าจะเป็นอาหารลดต้นทุน อย่างเช่นพวกมันหมักยีสต์พวก รำ อะไรก็รวมๆไปก็อาศัยระยะเวลาในการเลี้ยงนั่นแหละครับ จาก4 เดือนก็เป็น5 เดือน ส่วนราคา เท่าที่ผมทราบนะครับ ได้คุยกันกับคนซื้อนะฮะกับพวกเขียง เขาก็บอกว่า มันก็คงจะขึ้นนะแต่ คงจะไม่เยอะ ก็จะอยู่ไม่เกิน70ถึง80 บาทนะครับซึ่งต้นทุนจริงๆแล้ว70 บาทเนี่ยอยู่ไม่ได้นะฮะ75 บาทเนี่ยก็ยังพออยู่ตัวนะครับสำหรับใครที่ซื้อลูกหมูมาเลี้ยงก็มาขุนก็ลองคิดดูนะครับคิดค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ ขาดทุนได้ซ้ำนะครับไม่ต้องคิดถึงค่าแรงนะฮะ นี่ก็คือปัญหาหนึ่ง ถ้าใน ทัศนะใน มุมมองของผมนะครับว่าออกพรรษานี้ จะได้ลืมตาอ้าปากไหมสำหรับคนที่เลี้ยงแบบบ้านๆอย่างเรา ผมว่าก็คงจะอีรอบเดิมนะฮะ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ก็คงจะมีบ้างนะครับ ช่วงนี้ ได้ข่าวจากผู้ซื้อเขาก็บอกว่า หมูบ้านเรานะมันหมดแล้วนะครับก็ส่วนมากก็จะเหลือเจ้าใหญ่แหละทีนี้ เจ้าใหญ่เขาไม่สะทกสะท้านนะฮะ พวกเลี้ยงรายย่อยก็เริ่มหมดแล้วบางคนเคยเลี้ยงแม่พันธุ์ 7-8 ตัว ก็ลดลงมาเหลือตัวเดียวก็มีนะฮะเขาบอกเขาไปกวาดซื้อมาหมดแล้ว ฟังดูก็ เริ่มจะท้อๆนะครับ แต่ก็สู้ๆนะครับอย่าไปท้อกัน นะครับแม้แต่ผมเองผมก็ ยังสู้เลยนะครับ เราได้สู้มานานแล้วเราก็ต้องสู้ต่อไปก็หาวิธีลดต้นทุนเอา ซึ่งผมก็ทำคลิปออกมา 2-3 คลิปแล้วหรือมั้งครับเกี่ยวกับการลดต้นทุน แล้วก็ต้องดูแลหมูของเราให้ดี ก็คืออย่าพยายามให้น้ำหนักเฉลี่ยต่ำกว่า100นะครับถ้าต่ำกว่า100ต้นทุนลดยังไงมันก็ คงจะไม่คุ้มนะฮะถ้าต่ำกว่า100คือน้ำหนักเฉลี่ย เลี้ยงแล้วต้องให้มันได้มากกว่า100ขึ้น เพราะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่จะคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุน บางท่านที่ยังไม่เคยเลี้ยงหมู พอเข้ามาฟังก็อาจจะมีประเด็นคำถามว่าโอ้โหเลี้ยงหมูแต่ละตัวมันต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นเชียวหรือ ก็มีบางท่านนะครับผมเคยได้รับคอมเมนต์อยู่ก็ไม่ขอเอ่ยนามนะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมเอาเรื่องของท่านมาเล่า ท่านบอกว่า หมู10ตัว หมดไป 4-5 หมื่น เฉลี่ย ค่าอาหารมันจะเอากำไรมาจากไหน นั่นก็แสดงว่าท่านก็ไม่เคยคำนวณนะฮะจริงๆแล้วมันใช่ หมู10ตัวเนี่ยหมูขุน10ตัวเนี่ย หมดนะครับ 4-5 หมื่น นะครับ ถ้าลดไม่ได้ถ้าอัดเต็มที่ก็ 50,000 อัพนะครับ แล้วก็ลองคิดดูนะครับ ไม่คิด ว่าเราต้องซื้อลูกหมูถ้าเราซื้อลูกหมูมาก็ 7,000 กว่าแล้วครับหมูต้นทุนต่อตัว กว่าจะได้ขายถ้าน้ำหนักไม่ถึง100นี่ก็ อับปางเลยแหละครับ ก็ในคลิปนี้ก็ขอรบกวนท่านผู้ฟังผู้ชมแต่เพียงแค่นี้แหละครับแล้วก็จะสรุปเลย ว่าเท่าที่ผมได้ทราบข่าวมาจากเพื่อนๆนะครับ เขาก็บอกว่ามันขึ้นแต่ ไม่เกิน80ส่วนสาเหตุ มันก็คงมาจากว่า มันเป็นราคาปกติของมันนั่นนะครับ80 บาทเนี่ย ที่มันแพงถึง100ช่วงนั้นก็เพราะว่ามันมี โรคระบาดเกิดขึ้นแต่ช่วงนี้โรคระบาดเราไม่มีแล้ว โรคระบาดไม่มามันไม่ได้รับความเสียหาย ทุกคนก็เลี้ยง มันก็เลยทำให้ ราคาหมูไม่กระเตื้องขึ้นไปถึง100เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับก็คงยากนะฮะ ถ้าคิดฝันว่าจะได้100นั่นแหละครับคือความจริง ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม ก็เริ่มท้อๆจึงไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมายก็เพียงแค่มาคุยกัน นะครับ แล้วก็ค่อยติดตามกันไป สาระดีๆอาจจะมีมานะครับ ก็ขอบคุณด้วยที่ใครกดไลค์กดแชร์ เข้ามาใหม่ก็กดติดตาม ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปแล้วคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะ อัปเดตมาให้ฟังว่าหมูลดต้นทุน ขายไปแล้วได้กำไรไหม จริงๆขายไปแล้วครับชุดหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์หน้าก็จะมีอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ